ในวันจัดงานวันนั้นนะครับ เราได้มีการประกวดการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากแตงไทย มีการทำขนมเทียนแตงไทย ไอศกรีมแตงไทย มีการทำเค้กแตงไทย และก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงความงาม สบู่แตงไทย และเซรั่มแตงไทย ตอนนี้ทางชุมชนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนของการแปรรูปแตงไทยและพืชสมุนไพรในชุมชน
ต้องเด้งๆอย่างนี้